อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์มาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้ครูย่าจะสอนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องเลข 4 นะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านดุอาก่อนเรียนก่อนนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบีซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มา โอ้ผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อามีน พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เลข 4 นะคะ เลข 4 ในรูปนี้มีรูปกี่รูปคะ มีกี่รูปคะ 4 รูปนะคะ 1 2 3 4 มีรูปอะไรบ้างเอ่ย มีรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สีน้ำเงินสี่เหลี่ยม แล้วก็สีแดง รูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็วงกลม วงกลมสีเหลือง แล้วก็รูปดาวสีขาวนะคะ นับ 1 2 3 4 นะคะ 4 รูป อ่านตามครูนะคะ เลข 4 อาราบิก เลข 4 อาราบิก ต่อไป เลข 4 ไทย เลข 4 ไทย ต่อไปนะคะ เลข 4 อาหรับ เลข 4 อาหรับ อีกครั้งนะคะ เลข 4 อาราบิก เลข 4 อาราบิก เลข 4 ไทย เลข 4 ไทย ต่อไป เลข 4 อาหรับ เลข 4 อาหรับ มาชาอัลลอฮ์เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาเรียนรู้เครื่องหมายเท่ากันกับเครื่องหมายไม่เท่ากันนะคะ รูปอะไรคะ รูปมังคุดนะคะ มีกี่ลูกเอ่ย 2 ลูกนะคะ 1 2 นะคะ ต่อไป นี่รูปอะไรคะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมีกี่ลูกเอ่ย 2 ลูกนะคะ 2 ลูกเท่ากันเลย 1 2 มังคุดก็มี 2 ลูก แอปเปิ้ลก็มี 2 ลูก เท่ากันไหมคะ เท่ากันนะคะ เราใส่เครื่องหมายเท่ากัน ต่อไป ส้มนะคะ ส้มมีกี่ผลคะ 1 2 3 3 ผลนะคะ ต่อไปนี้รูปอะไรคะ ฝรั่งนะคะ ฝรั่งมีกี่ลูกคะ 4 ลูก 1 2 3 4 ส้มกับฝรั่งมีจำนวนเท่ากันไหมคะ ส้มมีกี่ลูก 3 ลูก ฝรั่งมี 4 ลูก เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน เราก็ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากันนะคะ เข้าใจไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ แบบฝึกหัดนะคะครูย่าจะให้เด็กๆทำหน้า 12 แล้วก็หน้า 13 นะคะ เรามาดูหน้า 12 ก่อนนะคะ จะให้นับภาพแล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากันกับไม่เท่ากันนะคะ รูปปลามีกี่รูปคะ 3 นะคะ เราใส่เลข 3 ต่อไป ดวงดาวมีเท่าไหร่คะ 3 นะคะ ใส่เลข 3 3 กับ 3 เท่ากันไหมคะ มีจำนวนเท่ากันไหมคะ เท่ากันนะคะ เราใส่เครื่องหมายเท่ากัน ขีด2เส้นนะคะ ต่อไปข้างล่างครูย่าจะให้เขียนตามเส้นประคำว่า 4 นะคะ 4 4 4 4 แล้วก็ 4 นะคะ ต่อไปหน้า 13 ทบทวนนับภาพแล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากันกับไม่เท่ากันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข้างล่างทบทวนการเปรียบเทียบ และหัดคัดตัวเลขเลข 4 ไทย เลข 4 อาราบิก แล้วก็เลข 4 อาหรับนะคะ ตั้งใจทำนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ วัสสลาม